สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมีเมนูง่ายมากเลยนะครับ ผักกาดขาวนะฮะ ผัดกับซอสหอยนางรมแค่ช้อนโต๊ะเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่เติมอย่างอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับจุดไฟก่อนนะฮะ น้ำมันนะครับเติมน้ำมันด้วย น้ำมัน1ช้อนโต๊ะครับ กระเทียมเจียวแล้วนะครับ1ช้อนชาพอครับ กะเอานะฮะ ว่าเป็น1ช้อนชานะฮะ เจียว ไม่ใส่อะไรเลยนะครับแค่เติมน้ำอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะฮะ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่เน้นนะฮะ กระเทียมเหลืองแล้วจะใส่ผักเลยครับ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะฮะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว10 บาทนะหัวหนึ่ง ค่อยๆใส่แล้วผัดไปนะฮะ ใส่น้ำไป2ช้อนโต๊ะพอก่อนนะครับ พอผักเริ่มสลบนะฮะเราก็เติมเพิ่มไป เมนูง่ายๆนะฮะทานเป็นประจำดีครับผักนะฮะมีประโยชน์ ช่วยลด น้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลด้วยฮะ เดี๋ยวเราปิดฝาครอบไว้สัก5นาที ครับตัวนี้ผักสลบแล้วเราก็เติม น้ำมันหอยลงไป1ช้อนโต๊ะ ผมใส่อย่างเดียวเลยนะครับรสชาติจะออกมาเป็นไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าไม่เน้นหวานไม่เน้นเค็มแล้วก็ไม่เน้น รสจัดมากนะครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ผัดมากนะฮะ เดี๋ยวเราดับไฟเลย ได้อีกหนึ่งเมนูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหนึ่งมื้อ ถ้ามีไข่ดาวเสริมสักลูกหนึ่งก็ดีนะครับ ผมจะทานผักให้หมดแล้ว ข้าวนิดเดียวพอ เสร็จแล้วครับ ครับ เสร็จแล้วครับ น้ำมันหอยช้อนเดียวพอนะฮะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะครับ น้ำก็ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเขาจะออกมาจากผักเองนะ เห็นไหมครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปทานข้าวกันนะฮะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมอาจจะทำอาหารซ้ำๆก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะทานได้แต่ส่วนมากจะเป็นผักนะฮะ พวกอาหารมันอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มากๆก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผมมีสภาวะไขมันในเส้นเลือดและน้ำตาลในเลือดนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ